วันนี้นะคะทุกคนลินก็อยากจะมาเล่าอาการวัยทองสองขวบของวิลเลียมให้ฟังนะคะ แล้วก็วิธีรับมือกับลูกนะคะ วิธีไหนได้ผลวิธีไหนไม่ได้ผลอะไรเงี้ยเออนะคะลินก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะวิลเลียมนะคะ ตั้งแต่แบบวัยขวบกำลังจะสองขวบอะไรเงี้ยเออนะคะ ตอนนี้สองขวบกว่าเนาะเขาก็จะมีแบบว่าอาการเบี่ยงวีน ซึ่งตอนเด็กเขาไม่เคยไม่เคยเป็นอะไรเงี้ยเออนะคะร้องไห้ร้องตะโกนในสิ่งที่เขาอยากได้ ซึ่งตอนเด็กเขาก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็จะมีมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ พ่อกับแม่ก็ต้องทำความเข้าใจนะคะว่าเราจะรับมือยังไงได้ผลวิธีไหนไม่ได้ผลอะไรเงี้ย ก็อ่านศึกษาดูนะคะ เคยแบบว่าอ่านวิธีว่า cry out อะไรเงี้ย เคยอ่าปล่อยให้ลูกร้องไห้อะไรเงี้ย มันจะมีผลกระทบต่อจิตใจลูกอะไรเงี้ย ลินก็ไม่ทำวิธีนี้เลยนะคะ ลินเคยลองอ่าขัดใจลูกนะคะ แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผลเลยนะคะ ทุกคนคือแบบ เรายิ่งขัดใจยิ่งร้องไห้ร้องตะโกนเสียใจฟูมฟายนานกว่าจะหยุดร้องไห้อะไรเงี้ยเออนะคะลินไม่ทำแบบไม่ขัดใจลูกอีกเลยนะคะ แต่ว่าจะใช้วิธีการเบี่ยงเบนเอานะคะ ทุกคนเบี่ยงเบนความสนใจเอาอะไรเงี้ย วิธีนี้คือใช้ได้ผลมากๆนะคะ แล้วเราก็อธิบายค่อยๆอธิบายไป เขาฟังเรานะคะ ทุกคนบางครั้งก็ฟัง บางครั้งก็ฟัง บางครั้งก็ฟัง บางครั้งก็ไม่ฟังนะคะ ทุกคนแต่เราก็ค่อยๆอธิบายไปด้วยความเด็กเนาะเขายังเข้าใจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเออนะคะอ่าครั้งไหนเบี่ยงเบนไม่ได้ผลนะคะลินก็จะใช้วิธีคล้อยตามเขานะคะ พอเขาอารมณ์ดี พอเขาใจเย็นแล้วเราค่อยเบี่ยงเบนความสนใจเขาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเอออ่าวิธีนี้ใช้ได้ผลมากๆนะคะ แล้วก็อ่าลูกไม่ได้แบบมีอาการหงุดหงิดนะคะเออมันใช้ได้ผลมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็วัยนี้นะคะเป็นวัยที่แบบว่าต้องไป explore นะคะ ต้องพาไปวิ่งเล่นออกกำลังกายนะคะ เขาต้องการออกกำลังกายอะไรเงี้ย สังเกตเห็นได้ชัดเจนเวลาพาลูกไปเล่นอะไรเงี้ยเขาเขาไม่มีเวลาแบบว่าหงุดหงิดอะไรเงี้ยเบี่ยงเบนเขาไม่มีเวลาเขาจะสนุกของเขาอะไรเงี้ย มีอะไรที่น่าค้นหาลินก็จะชอบพาไปวิ่งเล่นตามสนามเด็กเล่น แตกต่างกันไปตามทะเลตามสนามหญ้ากว้างๆอะไรเงี้ยเขาได้วิ่งเล่นได้เต็มที่ได้สนุกเต็มที่มีอะไรน่าค้นหาสำหรับเขาอะไรเงี้ยเออนะคะ มันใช้ได้ผลมากๆสำหรับลูกชายของลินอะไรเงี้ยเออนะคะเผื่อลองไปใช้ดูนะคะเผื่อใช้ได้ผลบ้างอะไรเงี้ยมันดีขึ้น